อยู่สวนปาล์มต้องทำงานรับใช้เถ้าแก่ ช่วยกันดูแลสวนปาล์มทำงานให้เขา ต้องอดทนลำบากก็ต้องทนเอาอยู่ในป่าเขา ก็เพราะว่าเราเกิดเป็นคนจน จะมีไหมใครที่สนใจไอ้หนุ่มสวนปาล์ม พี่อยากจะถามหาความจริงใจ อยู่ ณ ที่ตอนนี้ตัวพี่ยังไม่มีใคร หากเธอนั้นมีใจ มีเงินเมื่อไหร่จะรีบไปขอ จะพอมีไหมใครสักคน ที่จะยอมทนกับหนุ่มสวนปาล์ม ช่วยกันทำงาน พี่แบกปาล์มแล้วน้องก็เก็บลูกรวง แต่สถานะพี่ตอนนี้ยังไม่มีคนดีมาควง ใจเพียงแค่หนึ่งดวง ขอฝากให้เธอได้ไหม ขอคนดีหากว่ามีใจให้กัน คืนและวันไม่เปลี่ยนผันไปจากใจ สู้ทนอยู่เสมอ เพื่อเจอคนที่จริงใจ ถึงลำบากเพียงใด สู้ต่อไปไอ้หนุ่มสวนปาล์ม